สวัสดีครับ วันนี้ผมจะไปไนท์ซาฟารีนะครับ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ขั้นตอนแรกเนี่ย ผมก็จะไปทำบุญที่วัดนะครับ เนื่องจากว่า วันที่ 6 ที่ผ่านมา 6 มกรานะครับ เป็นวันเกิดผม และตอนนี้ผมก็8 ขวบแล้วนะครับ หลังจากเสร็จธุระทำบุญนะครับแล้วก็จะไปไนท์ซาฟารีกันเลยนะครับ
อ๋อยึดกระปุกโอเคนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดแล้ว
เป็นทุนการศึกษาพร้อมกับบ้านเอาบ้านกลับบ้าน เอาบ้านกลับบ้านเป็นออมสินนะครับ ถ้าออมสิน
ที่วัด
น่าจะได้เยอะอยู่
หมายเลขต่อไป
ไป
หมายเลข215
215
215ลงทะเบียนโดยเด็กชาย
เด็กชาย
พรพันธ์ปิ่นแสงแก้วนะครับน้องบิ๊กไบค์
น้องบิ๊กไบค์ครับ
น้องบิ๊กไบค์อยู่ไหม
น้องบิ๊กไบค์อยู่แถวนี้ไหมน้องบิ๊กไบค์มาแล้ว
อ๋อมาแล้วน้องบิ๊กไบค์
น้องบิ๊กไบค์ น้องบิ๊กไบค์มาจากบ้านไหนครับ
เราก็ ไปดูตอนอยู่ในซาฟารีกันเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ เราถึงไนท์ซาฟารีแล้ว